วิริยะประกันภัย มอบความคุ้มค่าเหนือระดับ เจาะกลุ่มลูกค้าไลฟ์สไตล์ท่องเที่ยว มอบสิทธิพิเศษ Viriyah Privileges ทริปเที่ยวเมืองโบราณ สู่ประสบการณ์สุดประทับใจ เพียงลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ผ่าน ไลน์ Official วิริยะประกันภัย รับสิทธิ์เข้าชมเมืองโบราณฟรี หนึ่ง สิทธิ์ต่อ หนึ่ง กรมธรรม์ต่อวัน พร้อมรับส่วนลดพิเศษ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ติดตามสูงสุด ห้า ท่าน ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นางลวิการ เตชะทวีทรัพย์ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทวิริยะประกันภัย จำกัด มหาชน เปิดเผยว่า Viriyah Privileges ได้รวบรวมโปรโมชั่นและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ไว้มากมาย ครอบคลุมทุกไลฟ์สไตล์ของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นหมวดหมู่การช้อปปิ้ง อาหารเครื่องดื่ม การเดินทางท่องเที่ยว สุขภาพความงามและความบันเทิง โดยความร่วมมือกับแบรนด์พันธมิตรจากหลากหลายธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มห้างสรรพสินค้า กลุ่มร้านอาหาร แพลตฟอร์มเดลิขยายเครือข่ายพันธมิตร Viriyah Privileges ไปแล้วกว่า แปดสิบ แบรนด์ ครอบคลุมร้านค้ากว่า สองพันแปดร้อย สาขาทั่วประเทศ ล่าสุด บริษัทได้มอบสิทธิพิเศษ ทริปเที่ยวเมืองโบราณสู่ประสบการณ์สุดประทับใจสำคัญของโปรแกรม Viriyah Privileges ในหมวดเดินทางท่องเที่ยว โดยเมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการ นับเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ เป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งขนาดใหญ่ที่มีการจำลองสถาปัตยกรรมอันวิจิตรงดงาม และทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของประเทศไทย รวมไปถึงศูนย์รวมศิลปกรรมไทยจากทุกภูมิภาคที่ถ่ายทอดความงดงามทางวัฒนธรรม และสะท้อนภูมิปัญญาไทยไว้อย่างครบถ้วน ปัจจุบันเมืองโบราณได้รับการพัฒนามีความทันสมัยมากขึ้น ทั้งด้านกิจกรรมใหม่ๆ ที่เหมาะ มีจุดถ่ายภาพที่สวยงาม รวมถึงพื้นที่สำหรับการสักการะบูชา ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของกลุ่มลูกค้าสายมูในยุคปัจจุบัน การเลือกเมืองโบราณเป็นไฮไลท์ ไม่เพียงแค่เป็นการมอบสิทธิพิเศษให้แก่ลูกค้าเท่านั้น แต่ยังเป็นการมอบประสบการณ์ที่น่าประทับใจ ซึ่งเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของวิริยะประกันภัย ที่ลูกค้า สำหรับลูกค้าที่ถือกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจทุกประเภท รวมถึงประกันสุขภาพ และประกันอุบัติเหตุตามเงื่อนไขที่กำหนด สามารถรับสิทธิ์เข้าชมเมืองโบราณฟรี หนึ่ง กรมธรรม์ต่อ หนึ่ง สิทธิ์ต่อวัน พร้อมรับสิทธิส่วนลดพิเศษ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ติดตามอีก ห้า ท่าน เพียงลงทะเบียนยืนยันกรมธรรม์บน ไลน์ Official Account ของวิริยะประกันภัย และกดรับสิทธิ์บน Viriyah Privileges สามารถใช้สิทธิพิเศษนี้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า